เอามา เอาได้เคครับผมมือสวย เอาแล้วนาฬิกาสวยนี่อย่างงี้นาฬิกา เฮ้ยแลมโบหน่อยไหม แลมโบหน่อยโอ้ยมาเก๊ามาจังหวะนี้3,700อุ้ย ไหล เรียบร้อย มาอีกแก้วโอ้ยสวยครับงานนี้ super mega win ไปโอ้โหดอกนี้โดนใจมากเลย นะครับผมโอเคฮะนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว PG สล็อตทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับผมเฮียพัดจัดให้นะครับผม แล้วก็อยู่ในเกม Dreams of Macau นะครับผม ความใฝ่ฝันของมาเก๊านะครับ เอามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับก่อนจะไปชมคลิปมันๆนะครับผมวัยรุ่นโอเคมาวันนี้ก็มากับทุน300กว่าบาท388นะครับทุนนี้นะครับผมได้แต่ใดมานะครับ ได้แต่ในบัญชีนะครับเหลือ400เหลือ 400-500 เองนะครับผมนะก็จาก400ทุนปั่นมา400นะครับตอนนี้ก็เหลือ388นะครับผมนะ นะครับปั่นไปปั่นมาเหลือ388อ่ะวันนี้ไหนๆก็มาแล้วนะครับผมนะไปกันที่เบ็ด8บาทกันเลยแล้วกันครับผมมา วัยรุ่น โอเค จัดไป วัยรุ่นไหลๆ มาดิ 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 โอ้ไหลอยู่นะ มาดิไหลดีอ่ะวันนี้ โอ้โหเป็นวันที่ดีวันหนึ่งครับ88นี่เป็นไงล่ะโอ้โห โอ้ bet 8บาทแตก88เป็นไงล่ะเอามาขึ้น bet 10บาทเผื่อจะแตกพันบ้าง นะฮะ นะความฝันของมาเก๊าความฝันของเฮียพัดนะฮะลมๆแรงๆนะครับผม <laughs> โอ้โหมาครับผม มาอยู่เจครับตอนนี้ คิวเข้าบอคิวเข้าบอ เสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไป มาแหมมาแหม มาแหม เว้ย scatter เอาแล้วไงเหลืออีกหนึ่งตัว ถอยมายาวๆจังหวะนี้ครับโอ้โห เอาแล้วไง มาแล้วครับผมจังหวะนี้ครับ scatter รู้เรื่องไป โอ้โหแลมโบ เฮ้ยนาฬิกา มา10ไม้สุดท้าย ยังไงหรอยังไงหรอได้ชิปว่ะชิปหายปะเนี่ย เอ้ยมา10 ไหลๆหน่อยดิพวก <laughs> อย่าเพิ่งนิ่งดีอย่านิ่งดีอย่านิ่งดีเอ้ยโหเอว่ะขาดเอช่องแรกว่ะ คูณ5ไป คูณ6ไป ไหลๆไปวัยรุ่นชอบนั่นแหละคูณ7ไป มา นั่นจะเปลี่ยน scatter เป็น Y เนาะ ไม่งั้นได้เรียบร้อยเลยมาดิครับ คูณ9มาแล้วคูณ9มาแล้ว ยังเหลืออีก5ไม้ครับผมนะยังเหลืออีกเยอะครับยังเหลือไม้อีกเยอะอุ้ย มาดีคูณ11คูณ12แล้วตรงนี้คูณ12ไปสวยครับคูณ13ต่อ นาฬิกาอยู่ไหน นาฬิกาอยู่ไหน เฮ้ย นาฬิกาโอ้โหนาฬิกาเกือบได้ยืมเข้ามาแล้วไงจังหวะนี้ โอ้มา เฮ้ย super mega win ว่ะ500กว่าบาท เอาละงานนี้เฉียบ มาอีก4ไม้สุดท้ายครับจะเป็นยังไงบ้าง คูณ16แล้วตอนนี้ครับ คูณ16เอาไปดีคูณ17ต่อ เฮ้ย2ไม้สุดท้ายว่ะ2ไม้สุดท้ายว่ะเอาแล้วงานนี้แหละ เฮ้ย มาดีครับโอ้โหมาอีก500กว่าบาท มาอีก500กว่าบาท300กว่าบาทเอาดิมาต่อคูณ20แล้วเป็นไงล่ะ โอ้โห ไหลดีจัดครับมาเก๊าวันนี้ครับเรียบร้อยไปดี 1,075 บาทโอ้โห โอ้โหฝันเป็นจริงเลยฝันมาเก๊าฝันเป็นจริงแล้วครับ นะเบ็ด10 บาทแตก 1,000 เอาแล้วไงนาฬิกามาว่ะตอนนี้ เฮ้ยลูกเต๋ามาด้วยครับตอนนี้ไม้สุดท้ายโอ้โหมาดีเว้ย มาดีด้วยครับผมรู้เรื่อง เฮ้ย 2,000 กว่าครับเชโด โอ้โห super mega win มาคูณ24ครับจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยไปดิรับรางวัลครับรออะไรอ่ะ โอ้โหมา เบ็ด40ไปเลยแล้วกันครับ ท่านผู้ชม โอ้โหแต่วันนี้ต้องไหลๆแล้วฮะ เฮ้ย โอ้โหนาฬิกามาแบบ สุดจัดอะ เฮ้ย ขึ้นมา 2,000 กว่าครับจังหวะนี้ กำไรเหลือๆนะครับ มาขออนุญาตเทอร์โบหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ขึ้น bet ด้วย นะครับ bet 50ไปแล้วกัน โอ้โหลดหวบ ลดหวบเลย <laughs> เอามา เอาได้เคครับผมมือสวย เอาแล้วนาฬิกาสวยนี่อย่างงี้นาฬิกา เฮ้ยแลมโบหน่อยไหม แลมโบหน่อยโอ้ยมาเก๊ามาจังหวะนี้3,700อุ้ย ไหล เรียบร้อย มาอีกแก้วโอ้ยสวยครับงานนี้ super mega win ไปโอ้โหดอกนี้โดนใจมากเลย นะครับผมโอเคฮะนะแตกมารอบนี้ผมนะ 7,000 กว่าครับสวยงามรำ8ไปนะครับผมก็แตกมา 9,900 แล้วนะครับผมนะจังหวะนี้ครับ เรียบร้อยดีครับผมนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับใครที่ชื่นชอบมาเก๊านะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะใครอยากคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็ใต้คลิปนะครับผมนะมีลิงก์ด้วยนะครับผมนะ ลิงก์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมนะอย่าลืมนะครับผมใครที่อยากเล่นอยากปังนะครับนะอยากแตกแบบนี้นะครับผมนะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ